สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
Startup Guru
นะฮะวันนี้เรามากันในหัวข้อ
ค่ะ
อัปเกรดใหม่นะฮะเพิ่มจุดที่ใช่นะครับผมให้กิจการคุณ
โอ้แสดงว่าตัวนี้เขามีอะไรพิเศษขึ้นมาอีก
ใช่มันมีอะไรที่เพิ่มความพิเศษนะครับเพิ่มความใหม่
ได้ ค่ะ
เพิ่มความเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานเข้าไปนะครับ
ใช่เพราะเดี๋ยววันนี้มาเจอกับกูรูเฟิร์นกับกูรูพี่นรินทร์เหมือนเดิม
ผมกูรูนรินทร์เหมือนเดิมนะครับสองคน
ใช่ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันมีอะไรที่พิเศษที่เพิ่มมา
ใช่นะครับ
มันต้องมีแหละ
มันต้องมีต้องมีนะครับ
ตอนนี้เขาเรียกพิเศษเพิ่มลูกชิ้น
เพิ่มลูกชิ้น เพิ่มลูกชิ้นพิเศษตอนนี้หมูแพงก็พิเศษเพิ่มผักบุ้งไว้ก่อน
ผักบุ้ง
นะฮะ
ไปผักบุ้งไปก่อน
นะครับอ่ะสวัสดีนะครับท่านที่ชมไลฟ์สดของเรากันอยู่นะเวลานี้นะครับหรือท่านที่มาดูเราย้อนหลังในช่องทาง
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
YouTube ด้วย
ค่ะหาหนูถือให้
นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเริ่มกันก่อนนะครับกิจกรรมของเราก็มีของมาแจกกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นเสื้อนะ
ค่ะ นี่เลย เสื้อตัวนี้พรีเมียมนะหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วแจกอย่างเดียว
พรีเมียมพรีเมียม <laughs> ใช่ครับสั่งทำมาหนึ่งหมื่นตัวนะครับตอนนี้เหลือ
เพิ่งส่งเมื่อวานมันหมัดร้อนๆเลย
ตอนนี้เหลือไม่ถึง เก้าพันเก้าร้อย ตัวแล้วนะครับ หยอกหยอกนะครับ แจกกันทุกวันทุกไลฟ์นะครับวันนี้แจกเสื้อยืดแชมป์สองตัว
ค่ะ ใช่
พร้อมกับสเปรย์แอลกอฮอล์ให้ท่านละหนึ่งชิ้นนะครับ
ถูกต้องมีสเปรย์แต่พอดีวันนี้เราไม่ได้ถือสเปรย์มา
วันนี้ไม่ได้ถือสเปรย์มานะครับ
แต่เรามีของให้เขาบอกว่าเราจะให้ลูกค้าที่ทำตามกติกาและทายถูก
ครับผม ครับผม
ก็คือหนึ่งคือลูกค้าเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย
อ่าครับ
ให้ขึ้นหัวผู้แชร์แล้ววันนี้คำถามของเราก็คือ อ่าเขาบอกว่ารถโฟล์คลิฟต์เอาคันนี้เลยไหม
อ่า
เอาคันนี้แหละที่อยู่ด้านหลังเราตัวเนี้ยตัวสองจุดห้า
ครับ
ตันเสาสี่เมตรตัวเนี้ย
ครับ
เครื่องยนต์เนี่ยขนาดกี่แรงม้า
โอ้ถามยืดถามยากซะด้วย
อยากจะด้วยปะ
พี่ยังไม่รู้เลย
ถ้าฟังถ้าฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวตอบได้
อ๋อพี่ยังไม่รู้เลย
<laughs> เดี๋ยวเราเฉลยไปด้วย
<laughs>
อย่าลืมนะคะลูกค้าใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ่ากดไลค์กดแชร์นะครับ
แล้วทายเข้ามาว่ารถโฟล์คลิฟต์ตัว สองจุดห้า ตันเสาสี่เมตรตัวเนี้ยที่เรากำลังรีวิวกันด้านหลังเนี่ยตัวบุ้งกีเนี่ย
ครับ ครับ ใช่
กำลังเครื่องของเขาเนี่ยกี่แรงม้า
ใช่เดิมทีเป็นสี่เมตรแต่ตอนนี้อัพแล้ว
ถูกเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆมันมีมันมีอะไรพิเศษกว่านี้แหละ
เดี๋ยว อ้าวแต่จริงๆในสเปคในเนี้ยสติ๊กเกอร์ติดหลอกไว้เป็นสี่เมตรนะครับแต่ว่าเราอัพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเราอัพอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
นี่
จะบอกอัพยาเงี้ยไม่ใช่นะ
<laughs> อ่ะก็คือคำถามร่วมสนุกของเราอันนี้เป็นคำถามหลักเนาะที่จะลุ้นรางวัลเดี๋ยวในไลฟ์จะมีคำถามชวนคิดให้อีกสองครั้ง
ค่ะ เขาทำแรก ถูกต้องค่ะ ถูกต้องอันนั้นเขาเรียกเป็นกิจกรรมแบบเขาเรียกกระตุ้นกันกระตุ้นกันกันง่วงหน่อยเผื่อแบบเผื่อจะได้มีเวลามาคุยกัน
นะ อืม สองสองครั้งหรือครั้งเดียว <laughs> อ่านะฮะอ่ะ เดี๋ยวก็ ให้พี่เฟิร์นเอากล้องพาชมหน่อยไลฟ์ไอ้แชร์เสร็จยัง
ได้จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ
แชร์เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวให้พี่เฟิร์นเอากล้องกล้อง พาชมหน่อยนะฮะ
เดี๋ยววันนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ใหม่แล้วก็ว่าได้นะ
อ่าใช่เป็นใหม่เลย
พอเป็นเป็นของใหม่ที่เราเพิ่งเพิ่งนำเข้ามา
ครับผม
เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ที่เราบอกว่ามันพิเศษใส่ลูกชิ้นเนี่ยมันคืออะไร
นะฮะ นะครับก็ body รถนะครับจะเป็น body ขนาด สองจุดห้า ตันเนาะท้ายมันก็จะสั้นนะครับท้ายมันก็จะสั้นล้อยางก็จะเล็กกว่ารุ่นสามตันนะครับ ตัวเสาตัวเหล็กอะไรก็จะเล็กกว่านิดหน่อยเนาะ นะครับแต่สิ่งที่เพิ่มมานะครับที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ ก็คือตรงนี้นี่เอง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 นี่ใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะครับ
เขาเรียกอะไรเสา
เสานะครับผมเดิมทีนะครับในรุ่น CX สองห้าสี่ศูนย์ เนี่ยเป็นรุ่น
ค่ะ
standard ที่เราจำหน่ายกันอยู่นะครับตอนนี้ได้ทำการอัปเกรดเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผม
แต่ปกติมันจะมีสี่เมตรใช่ไหม
กับสามเมตร
ถูกต้อง
ใช่แต่ตอนนี้เรา
สามเมตรสี่เมตรห้าเมตรถ้าบุ้งกีนะ
อัปเกรดเพื่อให้มันใช้งานได้นะครับกับ
ค่ะ
รถพ่วงคอกเกษตรในเมืองไทยนี่นะครับก็คือเราเพิ่มความสูงเสานะครับผม
ค่ะ
จากสี่เมตรนะครับเป็นสี่เมตรห้าสิบครับผม
ก็คือสี่เมตรครึ่งนั่นแหละ
ใช่สี่เมตรห้าสิบ
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ที่เราต้องเพิ่มเพราะอะไรเพราะว่าเขาเรียกว่าตามใจลูกค้าไง
ใช่เพราะว่าคอกคอกรถคอกเกษตรเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยให้
ค่ะ
ต่อได้ไม่เกินสี่เมตรนะครับ
ก็คือไม่เกินสี่เมตร
ไม่เกินสี่เมตรช่างช่างหรืออู่คนไทยก็จะต่อกันแบบว่าสามเมตรแปดสิบสามเมตรเก้าสิบ
ก็แบบมินมินหน่อยไง
มิลมิลเลยก็
ก็ไม่ได้เกินอ่ะ
ใช่แต่ถ้าของเราสูงสี่เมตรพอดีเนี่ยเราของเราจะใช้งานไม่ได้
ค่ะ
นะครับวันนี้เราเลยอัพมาให้เลยนะครับ เป็นสี่เมตรห้าสิบในราคาเดิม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 นี่ราคาเดิมด้วย
ในราคาเดิมด้วยเขาเพิ่มมาให้มาเพิ่มมาให้อีกห้าสิบเซนแต่ไม่เพิ่มราคา
ใช่นะครับเพิ่มความสูงแต่ไม่เพิ่มราคานี่
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่ใบเฟิร์น
ตัวนี้ถ้าเป็น สองจุดห้า ตันเสา สี่จุดห้า เมตรที่เราบอกเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หกแสนกับ แปดพัน บาท
นี่นะครับพร้อมชุดบุ้งกีแบบนี้เลยนะครับพร้อมชุดบุ้งกีงาเทแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราก็จะมาสาธิตการใช้งานกันด้วยนะครับแต่อันดับแรกให้ดูรอบๆกันก่อนเนาะ
ถูกต้อง ค่ะ ได้ค่ะ
ให้ดูสรีระให้ดูสัดส่วนกันก่อนนะครับอันนี้ผมให้ ผมปรับมันลงมาเพื่อให้เห็นเนาะ
เห็นชัดๆหน่อย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวผมก็เอามาขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คืออัพมาแล้วนะฮะสี่เมตรห้าสิบ สี่เมตรห้าสิบไม่ใช่ตรงส่วนด้านบนนะครับเป็นสี่เมตรห้าสิบที่
ค่ะ
ตรงส่วนล่างนะครับตรงที่งานะ ตรงนี้เลยนะครับสี่เมตรห้าสิบตรงนี้เลย เดี๋ยวกระดกให้ดูดีกว่า
พอจากจากพื้นถึงงาถึงใต้บุ้งกีตัวเนี้ย
ใช่นะครับสี่เมตรห้าสิบนะครับ อ่ะ มีใครดูพวกเราอยู่ไหมครับกด หัวจงหัวใจมาหาพวกเราหน่อยแล้ว
ทักทายกันเข้ามาหน่อย
อ่ะ ผมงานแหงนให้ดูเฉยๆยังไม่ยกนะครับแหงนให้ดูเฉยๆก่อนเดี๋ยวมันจะสูงไป
เงียนให้ดูว่าเนี่ยมันสามารถทำงานปรับระดับความเขาเรียกความความหงายลงลงมาได้เลย
อ่ะ เดี๋ยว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 กล้องจะมองไม่เห็นไงก็เลยเอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็คือสี่เมตรเนี่ยคือจากพื้น
ถึงตัวสลักบุ้งกี
ถึงถึงตัวนี่ถึงไม่ใช่สาบุกี้นะมันรถตัก
ใต้ใต้นี้ อันนี้ตัวนี้
ถึงงา
ตัวนี้
อ่าก็คือถึงงางา
เขาเรียกอะไรอะ โอเค
นะครับก็คือถึงตัวงาเนี่ยตัวเนี้ยสี่เมตรห้าสิบนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือยังไม่ได้คว่ำคว่ำบุ้งกี่ลงมานะ
ยังไม่ได้คว่ำ
แต่ถ้าเราวัดจากปลายบุ้งกี่ถึงพื้นอ่ะมันก็จะไม่ถึงสี่เมตรห้าสิบนะครับแต่คือว่าไอ้ลักษณะแบบเนี้ยมันสามารถตักข้ามครอกเกษตร
ค่ะ อ๋อก็คือข้ามเหล็กรั้วแล้วก็เข้าเกษตรได้
ได้นะครับผมนี่อ่ะ มีใครดูพวกเราอยู่ครับกดถูกจงถูกใจหัวใจมาให้ดูหน่อยเร็ว เดี๋ยวผมมีคำถาม
มีอยู่ประมาณ มีอยู่ประมาณร้อยคนน่าจะเป็นเราแหละพี่
อ่ามีคำถามชวนคิดนะครับก็ในช่วงแรกเนาะเดี๋ยวผมจะถามเป็นแบบง่ายๆแล้วกัน
ค่ะ
ถามว่านะครับ ตามกฎหมายนะครับรถบรรทุก เนี่ย
ก็คือรถบรรทุกที่เขาเอาไปใส่เขาเรียกรถสิบล้อนะ
ต่อ อ่าต่อความสูงของกระบะบรรทุกเนี่ย วัดจากพื้นนะได้ไม่เกินกี่เมตรนี่
ก็คือก็พูดง่ายๆว่าสิบล้อเนี่ยสามารถสูงได้ไม่เกินกี่เมตร
อ่าข้อหนึ่งกดหนึ่งสามเมตรกดสองสี่เมตร
อันนี้เรามีเรามีช้อยให้เลือก
ใช่ทายกันเข้ามานะครับ ทายกันเข้ามาว่าจะกดหนึ่งหรือกดสองเนาะ
แล้วแต่อยากจะกดอันไหนเอาเลย
อ่ากดหนึ่งสามเมตรกดสองสี่เมตรนี่
แล้วก็บอกว่าจะตอบแบบอีกอันนึงกดหนึ่งอีกอันนึงกดสองเนี้ยก็ได้แล้วแต่
อ่าใช่แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ถนัดนะครับนี่ อ่าก็เป็นถามแบบชวนคุยกันเนาะชวนคุยกัน
ค่ะ
นี่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็คือส่วนใหญ่อะคอกตามสะพานลอยอะมันจะมีป้ายเตือนว่า ห้าเมตรสะพานลอยนะ
อ๋อบอกห้ามห้ามรถบรรทุกสูงเกินนี้
อ่าตามสะพานลอยอ่ะมันจะเขียนว่าพื้นจะถึงสะพานลอยอ่ะมันจะสูงห้าเมตร
วิ่งผ่าน เขาจะมีลูกศรขึ้นลงแล้วก็จะมีตัวเลขอยู่ตรงกลาง
อ่า ใช่แต่ว่าในรถลักษณะลักษณะของรถบรรทุกเนี่ยเขาจะพิกัดความสูงไว้ที่ประมาณสี่เมตรนะครับ
อ๋อ
สี่เมตรแต่เวลาอู่เขาต่อเขาก็จะต่อเผื่อเหลือเพื่อขาดนะครับเพราะเวลาใส่สิ่งของบางทีมันมีปูนมีอะไร
อ๋อก็คือกันก็คือให้มันให้มันเกินนิดนึง
เขาก็จะต่อกันประมาณสามเมตร สามเมตรแปดสิบ อ่านะครับส่วนใหญ่ก็จะสูงกันสามเมตรแปดสิบเนาะแต่วันนี้นะครับรถ
อืม
forklift แชมป์ของเราอัพสเปคมาให้เลยที่
สี่เมตรห้าสิบเซน
สี่เมตรห้าสิบนี่ในราคาเดิมนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าสี่เมตรห้าสิบมันสูงแค่ไหน
ได้ค่ะ
อ่ะผมจะยกให้ดูนะครับตอนนี้ใส่เกียร์ว่างเนาะอย่าเบรกเนาะ ยกไปเลย อ่านะฮะ อันนี้คือความสูงสี่เมตรห้าสิบนะครับวัดจากพื้น ถึงตัวงา
ก็คือถึงตัวใต้บุ้งกีเลย
นะครับ ใช่ถึงตัวใต้บุ้งกีเลยนะครับยังไม่ได้คว่ำลงมา
อันนี้ก็คือสูงมากนะ
ใช่สูงสูงสูงอ่ะสูงเลยแหละ มันต้องมีคนไปยืนเทียบไหมลูกค้าถึงจะเห็น แต่มันก็สูงนะครับดูดูจากหลังคารถก็ได้
ใช่ค่ะอันนี้น่าน่าจะแค่ดูจากหลังคาน่าจะจะรู้พี่ว่าสูง
ก็รู้แล้วนะครับว่าสูงสูงแบบใช้งานได้เลยนะครับคือตัวเนี้ย
ค่ะ
ลูกค้าเวลาตักนะครับหงายบุ้งกี่ขึ้นเนาะเวลาตักเนาะ เพื่อให้น้ำหนักเทเข้าหาตัวรถนะครับแล้วท่านก็เดินหน้ารถเข้าหาขอบกระบะรถบรรทุกนะครับ นี่เข้าหากระบะรถบรรทุกแล้วท่านก็คว่ำ คว่ำตัว บุ้งกี่ลงได้เลยนะครับนี่
อันนี้คือเทได้เลย
ใช่ก็คือเราเราเดินหน้าไปให้ชิดก่อน เดินหน้าไปให้ชิดกับขอบขอบขอบรถก่อนด้านข้างตัวรถตักก่อน ด้านข้างตัวหกล้อสิบล้อก่อนนะครับแล้วท่านก็ คว่ำบุ้งกี่นี่แค่นี้ของของท่านก็จะไหลลงอย่างง่ายดายเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
อันนี้คือความได้เกือบเกือบแทบจะหมดเลยนะ
นี่ก็หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วนะครับแล้วเวลาท่าน อของหล่นเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านก็หงายบุ้งกี่ นะครับหงายบุ้งกี่ขึ้น นะครับ แล้วค่อยใส่เกียร์ถอยหลังออกมานี่นะครับ ซึ่งระบบเกียร์นะครับรถ forklift แชมป์ก็ง่ายๆเลยเนาะอย่างที่รู้กันในหลายๆหลายๆไลฟ์
ใช่อันนี้เราบอกไปเยอะมาก
นะครับ ที่เราบอกมาเยอะมากก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้ไฟฟ้า
บางทีขับให้ดูยังมีเลย
นะฮะเป็นเกียร์ออโต้ไฟฟ้าแบบเปลี่ยนง่ายๆเลยนี่นะครับไม่มีคลัตช์ด้วยนะครับ
ขับง่ายด้วยปลายมือเลย
ไม่มีฟรีไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเปลี่ยนแค่ปลายนิ้วมือกระดิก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 นี่นะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจเนาะพี่ใบเฟิร์นราคาเดิมด้วยนะสำหรับ
ค่ะ ตัวนี้หกแสนกับแปดพันบาท
การอัพ การอัพเป็นเสาสี่เมตรครึ่งนะครับ
สี่เมตรครึ่งใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปใช้งานกันอย่างสบายใจเลยนะครับหกแสนแปดพันบาทรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม
ใช่ค่ะ ถูกต้องตัวนี้เราย้ำเลยนะว่าเรารวมภาษีแล้วออกมากับภาษีได้ด้วย
เรียบร้อยแล้ว รวมภาษีแล้วครับผมบอกมันก็ภาษีได้
ซื้อสดก็ได้ผ่อนก็ได้ได้หมด
ได้หมดนะครับผ่อนนี่ง่ายมาก
ค่ะ ค่ะ
ผ่อนนี่เป็นเงื่อนไขไฟแนนซ์ที่ผมว่า น่าจะง่ายแล้วก็ไวสุดในประเทศไทยนะตอนนี้แล้ว
ตอนนี้เขาบอกว่าลูกค้าตอนนี้ใครรีบๆมาหาเราได้เลย
นะครับ ถ้าใครไม่เชื่อนะครับส่งเอกสารมาให้ผม
ลองมา
<laughs> ส่งเอกสารมาแล้วผมขออนุมัติให้
ใครใครไม่เชื่อมาเลยถูกลองมาลองเลย
นี่ใครไม่เชื่อมาเลยนะครับโอนจองมาเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งเอกสารมาเลยแล้วผมพิสูจน์ให้นะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะก็เรียกได้ว่าไฟแนนซ์ตอนนี้อนุมัติไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ถูกต้อง
ผู้ประกอบการทั่วไปสามารถเช่าซื้อได้เลยไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องจดทะเบียน
พาณิชย์ใช่ค่ะ
พาณิชย์นะครับไม่ต้องจะต้องเป็นหจกบจกไม่ต้องไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องส่งภาษี ยื่นภาษีอย่างน้อยสามปีไม่จำเป็นเลยนะครับขอแค่
เขาบอกว่าพูดง่ายๆแหละว่าซื้อได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล
ใช่ขอแค่ท่านมีหน้าร้านจริงนะครับมีรายการเดินบัญชีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีความต้องการที่จะเพิ่มความสะดวกสบายนี่ในการประกอบธุรกิจของท่าน
ค่ะ
ก็ inbox ติดต่อพวกเรากันมาได้เลยเนาะอ่ะที่ไหนบ้าง
ถูกต้องเรามีรถพร้อมส่ง
อ่ะว่าเรื่อง inbox ก่อนที่ไหนบ้างช่องทางการติดต่อ
ช่องทางการติดต่อก็จะมีส่วนของ Facebook ที่เรากำลังไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้เลย
ครับ
ลูกค้าพิมพ์เข้ามาได้เลยว่า Facebook อ่าพิมพ์เข้ามาว่า forklift แชมป์ถูกต้องค่ะ
รถ forklift แชมป์ ครับพิมพ์ในค้นหาเนาะ
ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของ ไลน์
อ่า
ไลน์ ก็พิมพ์เข้ามาเป็นเป็นแชมป์เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ขีด
ครับ
F
at แชมป์ขีด F นะครับ
ถูกต้องอ่าลืมต้องมีมี at ด้วยนะ มี at นำหน้าด้วย
ต้องมี at ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นไลน์
ค่ะ
Official นะครับ มันเป็นไลน์
ถูกต้อง
Official Account เนาะมันไม่ใช่ไลน์เหมือนแบบที่เราใช้กันทั่วไป
ที่แบบว่าใส่เบอร์ขึ้นเลยอย่างเงี้ยไม่มีนะของเรา
อ่าเป็นไลน์ที่มีแอดมินดูแลหลายท่านนะครับผม
ค่ะ
ถ้าท่านติดต่อมาทั้งสองสองช่องทางหลักนี้นะครับ ท่านก็จะได้รับการตอบกลับโดยเร็วที่สุดนี่
ถูกต้อง
คือเพจของเราเนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าตอบกลับภายใน
บางทีดึกดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งยังตอบได้คิดดูเลย
กี่ ตอบได้ตอบได้บางคนสะดุ้งนะแบบตั้งเสียงไว้ซะดังเลยอะไรเงี้ย พอลูกค้าทักปุ๊บสะดุ้งตื่นเลยนะครับ
สามารถตอบได้เลย
ตอบได้เลยนะครับ
กับช่องทางช่องทางหนึ่งก็จะเป็นในช่องทางของ YouTube
อ่า YouTube ก็จะเป็นการดูรีวิวต่างๆนะครับดูไลฟ์สดย้อนหลังของเรานะครับ
ถูกต้อง อย่างวันนี้เรามาไลฟ์สดแต่บางทีเขาเข้ามาดูแล้วไม่ทัน
ก็ไปดูร้อน
ลูกค้าก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube ไปค้นหาดูเราย้อนหลังได้เลย
ครับก็ชื่อช่องนะครับชื่อเดียวกับเพจเลยรถโฟล์คลิฟท์แชมป์
พิมพ์ไปเลยว่า forklift แชมป์
ครับผมมีคำว่าแชมป์ด้วยนะครับ ก็ไปติดตามได้เนาะตอนนั้นจะมีหลายๆคอนเทนต์เลย
ค่ะ
มีการรีวิวสินค้านะครับแบบแบบดีๆนะไม่ใช่แบบที่เราไลฟ์กันอยู่ <laughs> รีวิวสินค้าแบบที่มีข้อมูลชัดเจนนะครับมี
เขาเรียกว่าเขาไปเขาบางทีไปรายการอะไรนะ
ฮะ
เคล็ดลับพารวยใช่ไหม
อ่ามีแบบ
เคล็ดลับพารวยนั้นก็มี
อ่าครับแล้วก็รายการเคล็ดลับพารวยคือเป็นรายการที่ไปสัมภาษณ์ลูกค้าแบบเรียวๆจริงๆนะครับ
เขาเป็นลูกค้าที่ใช้จริง
ลูกค้าที่ใช้งานรถแชมป์จริงๆนะครับผมก็
ค่ะ
เราก็จะไปสัมภาษณ์นะครับไปรับฟังแง่คิดแล้วไปดูรีวิวการใช้งานกันแบบจะๆเลย
ค่ะ
นะครับอันนั้นคือจะเป็นชื่อรายการว่าเคล็ดลับพารวยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ หรือใครนะครับอยากจะโทรเข้ามาสอบถามพวกเรานะครับก็ได้ที่เบอร์ศูนย์ ห้า หก สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า ห้านะครับ โทรมาได้ที่เบอร์นี้เลยศูนย์ ห้า หกสองสองหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
ห้า ห้า นะครับ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับจะ
ถูกต้องวันจันทร์ถึงเสาร์
นี่นะฮะ
ฮัลโหลค่ะ
วันถึงเสาร์นะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์นโทรกลับแป๊บนึงได้ไหมพอดีเฟิร์นกำลังติดไลฟ์สดขอเวลาแป๊บนึงจ้ะ
นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนะครับดูชุดบุ้งกี่กันมาเต็มๆเพราะเดี๋ยวไลฟ์นี้เราจะเน้นเป็นบุ้งกี่
โอเคได้ได้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเฟิร์นโทรกลับแป๊บนึงนะ ได้จ้า
นะครับเน้นเป็นบุ้งกี่เป็นหลักนะครับนี่ ตัวนี้นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยเขาเรียกว่าบางคนก็เรียกหิงเทเนาะ
ใช่บางทีเมื่อก่อนหนูมาใหม่นี่ยังงงเลยบางทีเขาเรียกว่าภาษาภาษาเขาเรียกว่าอิงฟ็อก
บางคน บางคนก็เรียก อ่ะ อิงหิงฟอกบางคนก็เรียกหิงเท
ใช่ แต่หนูเรียกบุกี้
บางคนก็เรียกงาเทนะครับแต่ชื่อชื่อภาษาอังกฤษของเขาอ่ะชื่อว่า hinge fork
ใช่เมื่อก่อนหนูเคยเจอลูกค้าเรียกว่ามันคืออิงฟ็อกใช่ไหมครับตอนมาทำไมใหม่ไม่รู้จักเรามันคืออะไร
อ่า มันคือ hinge fork นะครับ
ใช่
hinge fork คืออะไรคืองาที่มันสามารถคว่ำได้เนาะแล้วก็
อ๋อก็คือไอตัวงาเสียบนี่แหละ
ใช่ที่มันสามารถคว่ำหงายได้นะครับ
ค่ะ
นี่ นี่นะฮะ มันจะเป็น control แยกไหมหนึ่งตัวนะครับมันก็จะคว่ำแบบนี้เลย นะครับองศาความคว่ำนี่คว่ำได้เยอะมากนะครับหงายก็หงายได้เยอะมากๆนะครับ นี่นะครับ และการคว่ำหงายเนี่ยมันจะมีกระบอกไฮดรอลิกคู่เลยนะตัวเนี้ยนะ
ที่ที่หนูบอกว่าเป็นถังดับเพลิงนะ
ครับ ใช่สามารถสามารถแบบงัดของน้ำหนักเป็นตันสองตันได้เลยนะ
เห็นไหมตัวอันแดงๆที่เหมือนถังดับเพลิงอะ
ใช่เนี่ยมันคือกระบอกไฮดรอลิกคู่นะครับนี่
ค่ะ เพิ่มความแข็งแรงมาให้อีก
ใช่ก็คือว่ามันสามารถ ยกงัดบุ้งกี่ที่มีน้ำหนักเยอะได้ใช่
เขาเรียกการรับน้ำหนัก
นะครับไม่ใช่กระบอกเดียวนะแบบกระบอกคู่นี่แล้วก็ติดตั้งในแบบว่าขนานกับตัวเสานะครับนี่
คือไม่ให้มันเกะกะเลยออกไปนอกตัวรถ
ใช่ขนานกับตัวเสาเลยนี่เรียกได้ว่าตัวเนี้ยคุ้มเลย
ใช่ค่ะ
คุ้มมากๆนะครับแล้วก็การใช้งานนี่เดี๋ยวให้ดูตัวนี้หน่อย การถอดออกเนี่ยง่ายมากๆนะครับ
อันนี้มันคือสลักใช่ไหมพี่
ใช่มันจะมีสลักนะครับสองตัวนี่นี่
มันมีหูอ๋อ
เนี่ยแค่ถอดสลักตัวนี้ออกนะครับ
แค่นี้
สองข้างเนาะแล้วท่านก็วางให้ขนานกับพื้นนะครับท่านถอยรถออกรถของท่านก็จะกลายเป็นงาทันที
อ๋อง่ายๆอ่ะเรียกเรียกว่าทำคนเดียวได้นะเนี่ย
อ่าครับ ทำคนเดียวได้เลยนะครับ
ไม่ต้องมามัวให้ใครตอกออกถอดออกให้เลย
ใช่เพราะมันถอดง่ายมากเพราะว่ารูมันแยกออกจากกันเห็นปะมันไม่มีอะไรกดทับเนาะตรงเนี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะก็จะง่ายๆเลยนะครับ
แล้วเวลาใส่ก็อย่างเงี้ยเสียบเหล็กเข้าไป
ใส่ก็เสียบเข้าไปแล้วก็ใส่สลักสลักมันด้วยนะ
ใส่หูตัวเนี้ย จ้ะ
ล็อกมันด้วยนะนี่มันมีสองข้างนะครับ
พับไว้
มีข้างนี้กับข้างนู้นนี่
อ๋อ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกแล้วเราก็วางมุงกี่ลง
อ่าแล้วก็วางให้มันแนบให้บุ้งกี่มันแนบกับพื้น
คือพูดง่ายๆว่าไม่ให้มันเป็นอันตรายกับเราแหละคือให้มันต่ำที่สุดแหละ
ใช่ครับใช่เวลาเราถอดอะก็ให้มันต่ำๆนะไม่แต่อันเนี้ยคือ
อันนี้แค่ทำให้ดูเฉย
ใช่ให้ดูเฉยๆก็คือว่าให้มันอยู่ระดับสายตานะครับ
แต่เวลาถอดจริงไม่ใช่ยกงี้แล้วถอด
ใช่ <laughs> ครับแล้วก็ค่อยๆวางนะครับแล้วก็วางบุ้งกี่ปรับองศาให้ให้ให้มัน
ค่ะ คือไม่ให้เป็นอันตรายกับเราอะ
แนบกับพื้นใช่
ค่ะ
แล้วเวลาใช้งานก็คือ ขับรถมาเสียบได้เลยนะครับแต่บุ้งกี่ท่านไม่ใช่ไปถอดไว้ตรงกลางลานนะถอดไว้ที่ริมๆ
ค่ะ ก็คือว่าหน่อยอะไรที่มันไม่เกะกะ
ที่มันไม่เกะกะใช่ที่มันไม่เกะกะ
เดี๋ยวให้พอวางตากแดดต้องไปลากเก็บอย่างเงี้ย
ใช่ใช่นะครับอ่ะ ก็ของทำของเราวันนี้นะครับรุ่นเครื่องยนต์กี่ตันเอ้ยกี่แรงม้า
กี่แรงม้าค่ะ
เดี๋ยวให้ดูรูปเครื่องก่อน เปิดไงวะเนี่ยอ๋อเปิดเปิดง่ายๆเนาะ นี่
หรือไปถ่ายข้างบนให้ดู
เป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection นะครับสี่สูบเนาะ สี่สูบกี่แรงม้าเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
ห้าสิบสี่
ดูเพจก่อน เครื่องรหัส C สี่ เก้า ศูนย์ บี พี จี นะครับช่วยช่วยโฉโฉ อ่านเก่งไหมอ่านเก่งไหม นี่เฮ้ยไม่เห็นบอกแรงม้าเลย
ตัวนี้มีแต่ตรงตรงแผ่นน่าจะไม่ได้บอก
อ๋อตัวแผ่นแผ่นเพจตัวเครื่องไม่ได้บอกแรงม้านะครับแต่ในโบชัวบอกนะครับ
ใช่ค่ะ บอกใช่ค่ะ
เนาะ ตัวนี้เป็นขนาดห้าสิบสี่แรงม้านะครับแบบ Direct Injection นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ขับง่ายดูแลง่ายเนาะ
เปิดก็ง่ายดูแลง่าย
นี่ นะฮะ แล้วก็ forklift ของเรานะครับไม่ได้มีแค่ขนาดแบบนี้ขนาดเดียว
ถูกต้อง
เรามีหลายขนาดนะครับแล้วก็จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนี่มาด้านในนี้เลยเหมือนที่วีเล็กไหมขายไปเดินไป นะครับเราจัดโปรโมชั่นอยู่ในรุ่น สองจุดห้า ตันนะครับขนาดเสาสามเมตรและสี่เมตรนะครับ
เฉพาะ สองจุดห้า ตัน
เฉพาะ สองจุดห้า ตันนะพี่นะจากราคา
เอาตัวเล็กก่อน
ในรุ่น รุ่นเสารุ่นเสาสามเมตรก่อนนะครับจากราคาปกติ
ค่ะ
สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับถ้าหากท่านสั่งจองภายในเดือนนี้รับอั่งเปาไปเลย
ค่ะ
สองหมื่นบาทนะครับราคาก็จะเหลืออยู่ที่
สองหมื่นบาท
สี่แสนหกหมื่นแปดพันบาทนะครับ
สี่แสนหกหมื่นแปดพันบาทอันนี้คือราคาลดให้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องต่อเลยนะ
ไม่ต้องต่อลดให้เลย
จะซื้อสดหรือซื้อผ่อนเราลดให้เลย
ลดให้เลยรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ขอแค่ท่านจองก่อนยี่สิบแปดเดือนนี้เดือนนี้กินยี่สิบแปด
กุมภานี้
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดกุมภานี้นะครับผม
ปีนี้มียี่สิบแปดใครเกิดยี่สิบเก้าก็เสียใจด้วยวันนี้คุณไม่มีปีนี้คุณไม่มีวันเกิด
นี่ วันนี้มันไม่มีวันเกิดไอ้ยี่สิบแปดนี่คือมันจะมีสี่ปียี่สิบเก้าจะมี
สี่ปีมีครั้งเดียว
ยี่สิบเก้าคือจะมีสี่ปีมีครั้งเดียวเนาะนี่
ใช่ปกติจะมียี่สิบแปดวัน
นะครับแต่ของเรานะครับยังมีกันอยู่เนาะในรุ่น สองจุดห้า
ค่ะ
ตันซึ่งได้ว่าตอนนี้รถออกทุกวันนะครับ
ถูกต้อง
แต่ก็ยังมีสต็อกกันอยู่เนาะ
หอกมัวช้าไม่ได้เพราะโปรโมชั่นเนี่ยมันมีวันหมดอายุ
ใช่สามตันเสาเสาเอ้ยสองจุดห้าตันเสาสามเมตร
ค่ะ
สี่แสนหกหมื่นแปดพันรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับ
ถูกต้อง
สองจุดห้า ตันไง
เสาสี่เมตร
เสาสี่เมตร สี่แสนแปดหมื่นแปดพันจากราคาปกติห้าแสนแปดพันนะครับ
ปกติ อันนี้ราคาที่ลดแล้ว เราลดให้สองหมื่น
ลดให้สองหมื่นเหลือสี่แสนแปดหมื่นแปดพันบาท
อันนี้ลดแบบไม่ต้องต่อเลยนะ
ไม่ต้องต่อเลยลดให้เลย
ถูกต้อง
รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนี่นะฮะ
เขาเรียกว่าเป็นของขวัญให้ลูกค้าในวันตรุษจีน
ใช่นะครับสนอกสนใจทัก inbox สอบถามกันมาได้ทักไลน์สอบถามกันมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับกับการรับประกันสองปีหรือ สองพัน ชั่วโมงนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ค่ะ
ตรวจเช็คฟรีให้อีกสามปี
เราจะมีแปะบอกเลย
นี่ นี่
บอกได้รถเขาจะมีบอกเลยว่า
นี่บอกเลย
ตรวจเช็คฟรีสามปี
นี่นะครับถ้าท่าน
แล้วแถมข้างรถเราก็จะมีตารางเปลี่ยนถ่ายของเหลวมีอะไรให้ดูเรียบร้อยทุกอย่าง
ใช่ถ้าท่านไม่เอาไปเบียดเสาเขาก่อนนะสติกเกอร์เราอยู่ <laughs> โอ้โหวันแน่
ถ้าไม่เบียดเสายังไงก็ยังอยู่คงทน
นี่นะครับแล้วก็ มีตาราง พี เอ็ม ตารางมวลสารอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ กันลืมกันลืม
สองร้อยห้าสิบชั่วโมงแรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมก็จะบอกเลยว่าใช้ขนาดเท่าไหร่ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ในเกรดทั่วไปเลย หกจุดห้าลิตรนะครับก็
มีเบอร์บอกมีเบอร์เกจน้ำมันด้วยมีขนาดลิตรจำนวนลิตรด้วยว่าเปลี่ยนถ่ายกี่ชั่วโมงบอกหมดเลย
เปลี่ยนเลยนี่ นี่นะครับ นี่ ใช้กรองหนึ่งลูกนะครับกรองตัวนี้ถ้าท่านไม่อยากเอาไปเทียบหาตามร้านอะไหล่ท่านก็สั่งที่เราได้นะครับแต่ในส่วน
ได้เลยแค่แจ้งรุ่นมาเลยเราเราเราจัดการให้
ในในส่วนของปีแรกที่เราเข้าไปดูแลเนี่ยเราจะมีกรองติดไปให้ลูกค้าอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ท่านแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายลูกละหลักร้อยนะครับในส่วนของค่ากรอง
ถูกต้อง เขาจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้สูง
ครับผมนะครับแล้วท่านก็สามารถเก็บตัวอย่างเก่านะครับเอาไว้เทียบหาซื้อได้ในภายหลังนี่นะครับเพราะต้องบอกไว้ก่อนว่ารถหนึ่งคันนะครับจะอยู่กับท่านมากกว่าอยู่กับบริษัทเนาะถ้ายิ่งท่านดูแลรักษาได้ดีรถก็จะทำงานได้ดีนะครับนี่
ค่ะ
อืม
เราจะเฉลยกันยังพี่
อ่ะเฉลย เฉลยมาเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เหมือนเราเฉลยไปรอบนึงแล้วเนาะ
ครับผม
เพราะวันนี้คำถามของเราก็คือรถโฟล์คลิฟต์ตัว สองจุดห้า ตันเสา สี่ เมตรบุ้งกีตัวนี้ที่เราถามกันไปเมื่อตอนต้นรายการว่า
ครับ
เป็นขนาดกี่แรงม้า
อ่าก็คือ
เฉลยของเขาก็คือ ห้าสิบสี่ แรงม้า
ห้าสิบสี่แรงม้านะครับ
ถูกต้องยินดีกับลูกค้าที่ตอบถูกด้วยถ้าใครตอบถูกเดี๋ยวทางแอดมินเนี่ยเขาจะทำการอ่าทักกลับไปเพื่อที่จะขอชื่อและที่อยู่เพื่อจะส่งเสื้อกลับไปให้
ครับ ครับผม ครับผม
เราแจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งใดๆทั้งสิ้นไม่มีเก็บค่าขนส่งอะไรด้วย
อ่า นะฮะ ก็ง่ายๆเลยนะครับ
ค่ะ
ลุ้นสนุกร่วมสนุกกับเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากกันไว้อีกสักครั้งหนึ่งครับ กับสเปคเสา สี่จุดห้า เมตรนะครับ ท่านจะใช้บุ้งกี่ก็ได้ หรือท่านจะเป็นตัวงาธรรมดาก็ได้
แค่บอกเราว่าต้องการแบบไหน
ขึ้นอยู่การใช้งานนะครับ แต่ลูกค้ากลุ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้งานตักด้วยเนาะ
ค่ะ ถูกต้อง
งานตักก็จะมีอะไรบ้างล่ะ มีร้านร้านรับซื้อของเก่านะครับ ที่จะต้องตักเศษเหล็กเศษเศษขวดเศษ
วัสดุก่อสร้าง ค่ะ
กระดาษอะไรพวกนี้ตักใส่
ค่ะ
รถบรรทุกที่มันคอกสูงกันเนาะ
ค่ะ
นะครับร้านวัสดุก่อสร้างอันดับหนึ่งและอันดับสองก็คืออย่างเช่น
ถูกต้อง พวกตักปาล์มตักพืชเกษตร
ตักปาล์มตักพืชเกษตร
ค่ะ
ตักไม้ชิฟนะครับ
เนี่ยพวกนี้คือเขาต้องใช้ขนาด สี่จุดห้า เลยเพราะว่ารั้วเกษตร
ครับผม ใช่หรือจะเป็น ร้านรับซื้อยางก้อนนะครับ
ค่ะ
นะยางแผ่นอะไรพวกนี้เขาก็ใช้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะบางทีร้านรับซื้อยางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหน้าหน้าร้านไม่กว้าง ใช้รถตักไม่ได้นะครับ
ใช่
ต้องใช้ forklift ก็ตัวเนี้ยใช้งานได้เลย
เขาเรียกว่าพื้นที่แคบสามารถใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยนะครับนี่
ค่ะ
ที่สำคัญของเรานะครับ เป็นรถใหม่อุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดรับประกันจากโรงงาน
เขาเรียกว่าใหม่สด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ติดตั้งจากโรงงานไปเลย ท่านไม่ต้องว่าซื้อรถเปล่าแล้วไม่ต้องหาอุปกรณ์ติดเสริม
ค่ะ
รับประกันก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ้าวรถเสียอุปกรณ์ใช้ได้ ก็ไม่รู้จะแจ้งใคร แต่เนี้ยสามารถติดต่อกับทางเราโดยตรงได้เลยนะครับนี่
ค่ะ
คือแข็งแรงแน่นอนเนาะติดตั้งจากโรงงานรับประกันให้จากโรงงานนะครับ นี่อ่ะ แล้วก็ที่ถามกันค้างไว้ช่วงชวนคิด
ค่ะ
ที่ว่าหนึ่งกับสองนะครับ ก็คือรถ คอกที่ต่อบรรทุกเนาะของเมืองไทยเราให้ต่อได้สี่เมตรนะครับ
จ้ะ อ๋อก็คือไม่เกินสี่เมตรถูกไหมพี่
ใช่เราก็เลยจัดสเปคสี่เมตรห้าสิบมาให้ เพื่อที่จะ
เพื่อที่มันจะได้ขึ้นข้อเกษตรได้
ตักข้ามได้นะครับ
ค่ะ
นี่ก็ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยว ไลฟ์วันนี้ ก็พูดคุยกันหอมปากหอมคอว่าเรามีสเปคใหม่มา
พอสมควร ถูกต้องค่ะ
ใครสนใจถามมาได้ราคาเดิมอยู่นะครับ
ค่ะ
ราคาเดิมอยู่
เพิ่มสเปคแต่ราคาเดิม
ผมบอกไว้แค่นี้ว่าราคาเดิมอยู่
ค่ะ <laughs> รีบๆเลย
<laughs> รีบๆเลยราคาเดิมอยู่นะครับ
เขาเรียกว่าจะพูดว่าเป็นโปรโมชั่นก็ได้นะ
อ่า ราคาเดิมอยู่นะครับ รีบติดต่อเข้ามานะ
ค่ะ
ยังไงจองโปรไว้ก่อนนะครับ รับรถกันหลังจากนี้หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
เนาะจองโปรจองรถกันไว้ก่อนนะครับ ยิ่งกระแสตอนนี้ใครจะซื้อโตโยต้าซื้ออีซูซุเขาก็ต้องจองกันนะ
ค่ะ
แต่ของเราไม่ต้องจองเรามีของเลยนะครับ มีของเลยนะครับ เสา สี่จุดห้า เมตร ติดบุ้งกีนะครับ ขนาดบุ้งกีก็ หนึ่งจุดสาม คิว
ค่ะ
เนาะ หรือจะเป็นรถรถตัวเปล่าๆติดธรรมดาแต่ต้องการความสูงที่สี่เมตร ครึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคจะฝากช่องทางการติดต่อทิ้งท้ายกันไว้นะครับรถโฟล์คลิฟท์แชมป์นี่เพจที่ไลฟ์สดกันอยู่นะครับกดติดตามกด
ก็ได้เหมือนกัน ค่ะ ค่ะ
ให้มันแจ้งเตือนเวลาพวกเราไลฟ์จะได้เข้ามาดูกันเนาะมาร่วมสนุกมาลุ้นของรางวัลกันนะครับ ไลน์นะครับ แอทแชมป์ขีด F แอทแชมป์ขีด S นะครับ แอดกันเข้ามาได้นะครับผมหรือจะเป็นช่องทางการโทร ศูนย์ ห้า หก สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะการโทรเพราะว่าเป็นเบอร์กลางนะครับสะดวกที่สุดคือออนไลน์นี่แหละจะมีแอดมินคอยตอบเนาะ
เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ทักเข้ามาได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวก
ทักเข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทาง YouTube ด้วย รถโฟล์คลิฟท์แชมป์พิมพ์เข้าไปนะครับไปเจอรีวิวไปเจอการสัมภาษณ์พูดคุยกับลูกค้า
ค่ะ ไปเจอเราในนั้นได้เลย
นะครับแล้วก็ไปเจอไลฟ์ที่เราไลฟ์อยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปตัดบางช่วงบางตอนที่มันดูแล้วมีประโยชน์
ค่ะ ถูกต้อง
ไปอยู่ในนั้นนะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวท่านใดที่ร่วมสนุกแล้วได้ของรางวัลเดี๋ยวแอดมินทักไปนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะ
กระผมกุลุนลินทร์
กับกูรูเฟิร์น
ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ